สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุกท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง เรื่องของวินัยนะฮะ ถ้าคุณไม่มีข้อได้เปรียบหรือว่า Edge นะฮะก็ต้องมีวินัยที่จะไม่เทรดครับ ผมว่าประเด็นเนี่ย อาจจะเป็นอีกหนึ่ง aha moment สำหรับหลายคนนะฮะ เพราะว่าผมเจอแฟนคลับหลายคนนะครับ มาปรับทุกข์ว่าตัวเองนั้นน่ะ ไม่มีวินัยเลย ต้องควบคุมตัวเองให้มีวินัยอย่างมากทำไม่ได้อะทำให้ตัวเองมีวินัยไม่ได้วินัยเป็นเรื่องยากมากนะฮะ บางคนก็บอกว่าตัดขาดทุนเก่งละ แต่ ไม่ได้กำไรเลย ขาดทุนซ้ำซาก ผมว่าเรื่องของเนี่ยเรื่องของคลิปเนี่ยนะอาจจะ ชี้ทางนะ หรือให้ไอเดียเนี่ยให้คุณ ได้แนวทางเป็นจิ๊กซอว์สำคัญเลย ให้คุณเอาไป ลองประยุกต์ใช้แล้วก็ เบื้องต้นเนี่ยถามตัวเองก่อน กลับไปทบทวนตัวเองก่อน ว่า ตอนเนี้ยนะอันดับแรกนะ คุณมี ข้อได้เปรียบในการเทรดแล้วหรือยัง อะไรคือข้อได้เปรียบในการเทรดของคุณ ยกตัวอย่างง่ายนะ indicator ไหม indicator ไหนที่ช่วยคุณได้เปรียบมีไหม backtest มาแล้วหรือยังว่ามันได้เปรียบจริง หรือ price action แบบเนี้ยได้เปรียบแน่นอนคุณมีหรือเปล่า หาก่อนนะอันดับแรกของการเทรดจริงๆนะคือ คุณต้องมีข้อได้เปรียบก่อนนะฮะ ซึ่งพวกนี้สามารถ อ่านได้มากมายนะมีหนังสือในท้องตลาดผมว่ามี แทบทุกเล่มแหละพูดถึง กลยุทธ์ที่ได้เปรียบหมดนะ Edge แต่ว่า เราไม่รู้ตัวว่า Edge จริงๆคืออะไรกันแน่นะฮะ แนะนำครับอีบุ๊กเล่มใหม่ผมนะชื่อว่าวินัยผลพลอยได้ของ Edge นะฮะ จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องของความได้เปรียบหรือ Edge กับวินัยเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะ คาดหวังจริงว่าเล่มนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ หรือเป็น aha moment สำหรับใครบางคนนะ ผมพยายามอยากจะ คือจริงๆอ่ะต้องยอมรับความจริงว่าคนที่ตามช่องเนี่ยมีไม่มากหรอก ถ้าเทียบกับช่องใหญ่ๆนะเพราะว่า ผมเนี่ยเรียกว่างาน งาน deep ครับงาน งานที่ลงลึกลงลึกไป detail ในในการปฏิบัติซึ่งมันเป็นสิ่งที่ จากร้อยคนนะผมว่ามีสักยี่สิบคนมั้งที่สนใจเรื่องนี้จริงๆอะนะ คนที่ตั้งใจจริงจังเนี่ย ผมจึงคิดว่าตัวเองไม่ควรจะปล่อยผ่านคนที่ตั้งใจขนาดนี้ให้ ให้วนไปวนมานะงานผมจึงตับนี้ไปเป็นงานที่ค่อนข้างจะลงลึกลงลึกลงดีเทลอะเพื่อที่จะ คลายปมคุณฮะคลายปมคุณแต่ละคนนะ ให้ได้ เป็นงานประเภทนี้อย่างเช่นเรื่องวินัยเนี่ย บางคนเนี่ยหลายคนแล้วกันนะบ่นเรื่องฉันไม่มีวินัยเลยเนี่ย ผมไม่มีวินัยเลยหรือว่าฉันไม่มีวินัยเลยเนี่ยนะ เรื่องเนี้ย ผมอยากให้คุณกลับไปถามเลยว่าตกลงเนี่ยคุณมี Edge แล้วหรือยัง คุณมีความได้เปรียบแล้วหรือยังครับ เรื่องนี้จะบอกคุณครับว่าความได้เปรียบคืออะไรลักษณะไหนครับแล้ววินัยเนี่ยมัน มันใช้ร่วมกันยังไงครับผมว่านะ อาจจะเบิกเนตรคุณฮะหรืออาจจะ ไกด์บางอย่างแล้วกันนะอาจจะเป็นการ ชี้ทางสว่างให้คุณแล้วกันเห็นว่าโอ้จริงๆอ่ะจากนี้ไปนะ ฉันต้องทำแบบนี้หนึ่ง สอง สาม แล้วผมว่านะผลงานคุณจะดีขึ้นในแบบที่ พลิกพอร์ตเลยก็ได้นะฮะ วินัยนั้นน่ะ ควรเป็นผลพลอยได้ของความได้เปรียบทางการเทรดฮะ ดังนั้นเนี่ย การมีข้อได้เปรียบทางการเทรดหรือ Edge นั้นสำคัญมากครับ หลายคนมีนะแต่ไม่เชื่อนี่ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งสำคัญวินัยเนี่ย คุณจะไม่มีวินัยได้หรอครับถ้าคุณไม่เชื่อในระบบคุณฮะนี่เป็นสิ่งที่เรียบง่ายมากครับแต่ ส่วนใหญ่ทำไม่ได้ครับ เรามีความคาดหวังไม่สมจริงกับการเทรดมากเกินไปนะ นี่เป็นเรื่องเรื่องที่ที่ต้อง ต้องแชร์บอกพูดกันตรงนะว่า ผมเองแล้วกันไม่ต้องใครอื่นนะครับผมเองเนี่ย มีบางครั้งผมก็ทำตาม ความได้เปรียบทางการเทรดดีดีนะเดือนนั้นก็กำไรดีครับกำไรดีเลย บางเดือนครับล่าสุดเนี่ยผมก็เอ๊ะอยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ดูเว้ย พี่มาร์คบอกว่า easy money เนี่ยต้องหมุนรอบทบต้นเว้ย ผมก็ ปรับไปใช้อีกสไตล์หนึ่ง ที่เรียกว่าเล่นสั้นและหมุนรอบทบต้นกลายเป็นว่าเละเทะเลย <laughs> เละเทะเลย เพราะว่า เราเทรดด้วยระบบที่ไม่ได้เปรียบ เปรียบเทียบกับ เดือนที่ก่อนๆนั้นนี่นะผมเทรดตาม Edge ผมเองนะใช้ indicator ใช้ pattern เนี่ย เชื่องช้าแต่ว่าได้กำไร น่าพอใจมากแต่มาเดือนนี้ผม ลองปรับ ตามคำแนะนำเรียกว่าอะไรนะ ลองใช้ไอเดียของเซียนดูเขาเอ๊ะเขา ถ้า easy money ต้องทบต้นไว้ลองทำดูปรากฏว่า ไม่ใช่ความได้เปรียบผมอะ ตรงนี้สำคัญนะสำคัญนะลองคิดดูแล้วกันว่าประเด็นเนี่ย ไม่ค่อยมีใครบอกคุณว่าไม่ไม่มีใคร deep ไม่มีใครลงลึกขนาดเนี้ย ในเชิงปฏิบัตินะผมว่า ผมน่าจะเป็นคนส่วนน้อยของ คนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเทรดที่ลงลึกขนาดนี้นะ ลงลึกเรื่องของความได้เปรียบทางการเทรดลงลึกเรื่อง Edge ลงลึกเรื่องวินัยนะผมว่า ผมไม่แพ้ใครอะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ย ฟังผมพูดนะแล้วก็ลองเอาไปคิดต่อนะว่าถามตัวเองว่าตกลงเนี่ยนะ ความได้เปรียบการเทรดนั้นคืออะไรกันแน่นะ ถ้าคุณรู้และคุณเชื่อว่า ถ้าคุณรู้ว่าความได้เปรียบคืออะไรและคุณเชื่อมั่นมันและมันทำได้ดีมัน work ต่อเนื่องกันมานะ เนี่ยนะครับจากนั้นแหละ คุณจะ มีแนวคิดหรือมี mindset ว่าเออเนี่ย คุณจะมีการตระหนักรู้แล้วกันว่าเออช่วงเนี้ย ไม่มี edge เลยว่ะ ฉันอยู่เฉยๆดีกว่านี่แหละทำไม เซียนเขาจึง เรียกว่าอยู่เฉยๆได้ไง ไม่เทรดได้ไงเพราะว่าเนี่ยพี่มาร์คมินิวเนี่ยนะครับ easy money คือ edge ของเขา แต่ว่าถ้าเป็น hard penny คือการเทรดที่ได้ได้เสียเปรียบเขาอยู่เฉยๆครับ เขาเทรดเฉพาะ easy money คำเนี้ยนั่นแหละคือข้อได้เปรียบไงทางการเทรดไง หายเจอครับหายเจอหายเจอ บางทีมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของ ภาวะตลาด แต่มันเป็น selective ของการเลือกหุ้นของคุณแหละ ความได้เปรียบเหมือนกันแต่ถึงกระนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ไอ้ข้อได้เปรียบคุณอ่ะมันก็ไม่ได้ work ทุกครั้งนะบอกไว้ก่อนนะ บางคนเนี่ยนะ ความได้เปรียบเขาอ่ะ มีอยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ win rate นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า reward เขาอ่ะสิบเท่าของความเสี่ยง แบบนี้ก็เรียกว่าความได้เปรียบเหมือนกัน คุณรู้สิว่าเนี่ย ผมให้คุณคิดต่อนะว่า ทำไมคนเนี่ย มีระบบเทรดที่ win rate สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขายังคงคิดว่ามันได้เปรียบ อะไรทำให้คิดอย่างนั้นเออเนี่ยคุณต้องสงสัยไหมถ้าเป็นคุณเองนะ ระบบเทรดนี่มีความได้เปรียบเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจะทนใช้อยู่เหรอ ทำไมคนบางคนใช้ทนใช้แต่ยังกำไรได้อย่างมหาศาลและปั้นพอร์ตโตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อะไรคือความได้เปรียบนั้นนี่ครับ มันมาจากอะไรครับ back test แล้วมันเออมัน work จริงว่ะ มัน work จริงมันใช้ได้จริง หรือประสบการณ์จริงที่เขาเทรดมาเป็นห้าปีสิบปีแล้วมันใช้ได้ตลอดเนี่ยนะทำซ้ำไม่ตลอดเนี่ยก็เช่นกันความเชื่อมั่น ที่สุดแล้วครับ วินัยอ่ะมันมาจากความเชื่อ ในความได้เปรียบของคุณ คุณรู้ว่าการเทรดคุณน่ะ หน้าเทรดที่ได้เปรียบคุณคืออะไร ระบุให้ชัด backtest แล้วมัน work จริง จากนั้นก็ออกแบบกระบวนการระบบออกแบบกระบวนการที่มัน เรียกว่าถ้ามีความได้เปรียบก็เข้า ไม่ได้เปรียบก็ออก แล้วก็ trust the process ครับนี่แหละวินัยจึงเกิดครับ วินัยยังเป็น by product ของความได้เปรียบไง ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไป อยากชวนท่านย้อนกลับไปนะ ย้อนกลับไป ท่านใดก็ตามที่ยังคงเทรดขาดทุนซ้ำซากนะฮะ ท่านใดก็ตามที่ยังคงหาวินัยไม่เจอเนี่ย ท่านใดก็ตามที่ตัดขาดทุนเป็นละ มีวินัยตัดขาดทุนเป็นละ แต่ว่ายังหากำไรไม่เจอเนี่ย ลองอ่านอีบุ๊กเล่มนี้ดูฮะ ผมมั่นใจว่าผมค่อนข้างคาดหวังนะ ไม่มันจะคาดหวังว่าเอออาจจะช่วยคุณได้นะ ผมจะพยายามทำอีบุ๊กคลายปมของแต่ละคนเจาะไปเจาะไปนะ ผมว่าเราเจอกันแล้วเนี่ย ไม่อยากให้คุณต้องผิดหวังแล้วก็ล้มเหลว ผมจะชี้นำแนะนำแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจคุณ เพื่อจะพาคุณไปบรรลุเป้าหมายคุณต้องการให้ได้ครับ เรื่องเนี้ยถือว่าเราเจอกันแล้วเนาะแล้วก็ไปด้วยกันแล้วกัน ผมจะพยายามทุกวิถีทางครับ ไม่ว่าจะทำคลิป เขียนอีบุ๊ก ไม่ว่าจะเป็นทำบทความที่จะเรียกว่าหวานไปแล้วกัน หวาน หวานแหไปแล้วกัน เออบางทีเนี่ย มันจะมีคำหนึ่งที่ผมชอบมากคือเมื่อ เมื่อศิษย์พร้อมอาจารย์ก็พร้อม หรือมันมีคำหนึ่งว่านะ แม้แต่ถังขยะก็ช่วยคนบรรลุธรรมได้ นี่ก็เป็นเรื่องจริงนะ มันเป็นบางอย่างที่ว่าบางเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยคนอื่นอาจจะมองเห็นว่ามันมีประโยชน์แต่ว่าสำหรับคุณแล้วเฮ้ยเออว่ะทำไมฉันมองข้ามเรื่องนี้ไปไปวะเนี่ย นี่แหละมันเป็นสิ่งที่ฉันมองหามานาน เป็นสิ่งที่ฉันเคยมองข้ามมัน คนอื่นมองข้ามแต่ว่าเออเนี่ยพอฉันโฟกัสมันจริงๆนะ และเรียกทำเข้าใจมันจริงอ๋อปรากฏว่าโอ้นี่มันใช่เว้ยนี่แหละ เป็นจิ๊กซอว์ที่ฉันตามหามานาน ผมว่าเรื่องนี้อาจจะใช่ก็ได้นะเอ่อโปรโมชั่นนะครับ สามสิบเอ็ดถึงสอง สามสิบเอ็ดตุลาถึงสองพฤศจิกายนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปกนะครับ ซื้อได้ที่เมนมาร์เก็ตนะ มีลิงก์ในคลิปนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ